โอเคครับผม นี่ครับ เมื่อเราถอดนะครับ ถอดน็อตนี่ออกแล้วนะครับนี่ นี่ เบอร์สิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ออกแล้วนะครับ เป็นอิสระของเขาแล้วครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ เครื่องมือนะครับ เครื่องมือพิเศษนะครับ เครื่องมือพิเศษตัวนี้ผมเฮ็ดเอาเองนะครับ ใส่เป็นเหล็กเชื่อมกับหัวน็อตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของรถไถนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเบ้าลูกปืนนะครับ มาเชื่อมติดไว้นะครับ ก็มีคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับสำหรับการเฮ็ดเครื่องมือพิเศษนะครับ นี่ครับ เมื่อออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเอากิ๊บตัวนี้ออกนะครับนี่ กิ๊บตัวนี้ออก มันสิเป็นกิ๊บล็อกลูกปืนนะครับ กิ๊บตัวนี้นะครับ แล้วก็กระทุ้งออกเลยนะครับ นี่ครับ ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็เบิ่งจุดนี้นำนะครับ ห้ามให้ห้ามให้มันหลวมห้ามให้มันคลอนนะครับ เดี๋ยวเกลียวเราสิเสียนะครับ พยายามให้มันแน่นไว้ครับ แล้วกระทุ้งออกเลยครับ หรือนะครับ หรือบ่มีเครื่องมือพิเศษนะครับบ่เฮ็ด ก็ ใช้มูเล่นะครับ หมุนไว้นะครับ แล้วก็ใช้เหล็กมารองนะครับ รองส่วนนี้นะครับ รองขึ้นแล้วก็ใช้แม่แรงนะครับ แต่ต้องเฮ็ดอย่างระวังนะครับ บ่ซั้นมีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์ มูเล่แตกนะครับ สิออกอยู่นะครับ แต่มูเล่สิแตกนะครับ ทางที่ดีนะครับเฮ็ดแบบนี้ดีกว่านะครับบ่กี่บาทนะครับ ผมเฮ็ดบ่ถึงสามร้อยครับตัวนี้ เฮ็ดไว้ก็ได้ใช้หลายอย่างนะครับ ใช้ในจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ใน ออเกอร์ได้นะครับ เกลียวดันนะครับถ้าสิใส่นะครับ ก็เอาออกง่ายกว่าเก่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับก็ออกมาแล้วครับกระทุ้งออกเรื่อยๆครับ เบิ่งข้างในนำนะครับว่าสเตอร์อิหยังมันหยับมานำบ่นะครับ นี่ครับมันก็หยับมาเรื่อยๆนะครับ เบิ่งแกนก็รู้นะครับว่า ว่าเขาหยับมาเรื่อยๆนะครับนี่ นี่ครับลูกปืนก็ออกมาเรื่อยๆครับ กระทุ้งไปเรื่อยๆนะครับ บ่ต้องใจร้อนครับ ใจเย็นๆครับ นี่ครับ เราก็ออกแล้วนะครับ เราก็ยกโยกๆออกนะครับ ก็มาเบิ่งในจุดนี้นำนะครับว่าสเตอร์มันสิออกรึยังนะครับ ถ้ายังเป็นแบบนี้นะครับกระทุ้งไปต่อได้อีกนะครับ จนกว่ากระทุ้งไปจนกว่าสเตอร์มันสิหลุดออกครับ สเตอร์ตัวพู้นนะครับ นี่ครับ ก็บ่กระทุ้งก็โยกมันก็ได้นะครับ เขาก็สิออกแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ เขาคาปลอกเหล็กอยู่นะครับ เราต้องเอาทุ้งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาออกเองนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็มาได้หลายเติบแล้ว ตัวนี้นะครับ สามารถ เราสามารถยก ยกออกได้บ่นะครับ ก็มันก็ได้อยู่นะครับ นี่ครับ เราก็ออกมาแล้วนะครับ ก็เราก็เอาออก เอาออกไปเรื่อยๆนะครับ กระทุ้งออกไปเรื่อยๆ มันที่มันออกช้านะครับ เพราะว่ามัน นี่ครับ สเตอร์นะครับ คาสเตอร์นะครับ มันขึ้นขี้สนิมครับ คันมีโซแน็กฉีดนี่ออกเร็วนะครับ ตัวนี้บ่มีนะครับ แบบเลยใช้วิธีการนี้เลยนะครับ กระทุ้งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แล้ว เราสามารถยกออกได้เลยนะครับ ดึงออกแรงจักหน่อยครับ เอาครับ ก็ต้องใช้สองมือนะครับ จะสิออกนะครับ โอเคครับผม คันมาคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจเบนซ์รถไถซิ่งนำนะครับ มาสรุปกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ คันมันออกแล้วนะครับ มันสิเป็นของไผของมันนะครับ ตัวนี้คือบูชคอนะครับ บูชคอบ่เกี่ยวกับบูชเพลานะครับ บ่เกี่ยวกับบูชเพลาเฟืองสเตอร์นะครับ บ่เกี่ยวนะครับ คนละส่วนนะครับ บ่ได้ถอดคอนะครับ แค่เราหมุนมูเล่ออก เอาสเตอร์ออกนะครับ ก็แล้วก็มาเอากิ๊บออกนะครับ แล้วก็สามารถกระทุ้งออกได้เลยนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่มันก็เริ่มออกแล้วครับ นี่มันคาสเตอร์ซื่อๆนะครับ มันบ่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับ นี่มันก็ออกแล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ บ่ได้ถอดคอนะครับ บ่ได้ถอดคอ บ่ได้ถอดคอนะครับ ถ้าลูกปืนสิถอดลูกปืนฝั่งนี้นะครับ มันสิมีกิ๊บนะครับ มันสิมีกิ๊บอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เราก็เอากิ๊บออกนะครับ แล้วก็ตีส่งออกไปฝั่งพู้นนะครับ เช็กเบิ่งนะครับว่ามันหลวมมันคลอนบ่นะครับ คันมันคลอนมันหลวมก็เปลี่ยนซะครับ ส่ำได้เฮ็ดแล้ว นี่ครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ นี่ก็บ่ได้มีหยังมากมายนะครับ ขอแค่เราเข้าใจนะครับ โอเคครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม YouTube นะครับ ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ